ทำไงดี อันนี้ข้อนี้ pattern เป็นยังไงเนี่ย
เอ่อ ห้าสิบสี่สิบ
ทำห้ามาเป็นสิบแล้วก็ทำสิบมาเป็นสี่สิบอีก
ใช่ เออ เราทำไงอ่ะห้าสิบสิบห้าไม่ ห้าบวกอ๋อมันง่ายมาก
ยังไงอ่ะ
ห้า บวกสิบไม่ใช่ดิ
ห้าบวกสิบ
ห้า
มันจะเป็นห้ามันต้องบวกห้าใช่ไหม
ใช
แล้วสิบบวกอะไรได้สี่สิบ
่ สิบบวกสี่
บวกสามสิบ โอ้โห แล้วจากสี่สิบมาเป็นสองร้อยสี่สิบก็ต้องบวกเท่าไหร่นะสองร้อย
อืม
มันต้องมีอะไรสักอย่าง ถ้าเราเปลี่ยนจากบวกเป็นคูณดูมั่งอะ
ก็ได้นะ
ใช่ไหมมันเพิ่มขึ้นไม่บวกก็คูณ ทำห้ามาเป็นสิบ คูณอะไร
ห้ามาเป็นสิบ ห้ามาเป็นสิบมันบวกไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็คือถ้าเราลองเปลี่ยนมาเป็นคูณบ้างอะ
ห้าคูณสอง
ห้าคูณสองได้สิบ แล้วทำสิบมาเป็นสี่สิบ โดยใช้คูณนะ
สิบคูณสี่
อืม คูณสี่อ่ะเลขจะน้อยลงแล้วแหละ แล้วสี่สิบคูณอะไรได้สองร้อยสี่สิบ
สิบคูณ
สี่สิบคูณอะไรดี